เรื่องของวัคซีนผมเคยเรียนท่านผู้ชมมาเรียนหุ้นส่วนนะฮะเรื่องของไวรัสโควิด -19 จะเป็นเครื่องมือในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีตอนนี้ในเชิงสังเคราะห์ผมบอกแล้วใกล้ๆเลือกตั้งอาจจะเห็นชัดว่าใครเกี่ยวข้องกับวัคซีนใครเกี่ยวข้องกับโควิด -19 ตอนนี้ก็ ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับเรื่องของ TikTok เรื่องของ WeChat นะฮะสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์เนี่ยใช้หลักที่ชื่อว่าชาตินิยม โดยมีวาทกรรมที่ชื่อ American First นะฮะเปิด 3 ยุทธการนะสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเขายังยึดหลักนี้อยู่ นะครับตอนนี้กำลังซัดกันไปมาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานะครับยิ่งซัดกันแบบนี้คะแนนนิยมของทรัมป์เริ่มดีขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ มาเริ่มกันเลยฮะอังกฤษ ฝรั่งเศสอ่วมนะครับรัฐมนตรีคลังติดโควิด -19 ยอดผู้ติดเชื้อรายวันในอังกฤษตอนนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ในฝรั่งเศส น่าวิตกอย่างมากเมื่อพบผู้ติดเชื้อจำนวน 13,000 รายในรอบ 24 ชั่วโมงล่าสุดรัฐมนตรีคลังก็ไม่รอดนะ พบเชื้อนะฮะแล้วก็ต้องกักโรคอยู่ในบ้าน ซึ่งยืนยันจากเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์เลอปารีเซียงนะครับของรัสเซีย นะครับก็ปรากฏว่าต้องกักตัวอยู่ในบ้าน 7 วันฮะตามกฎของรัฐบาลซึ่งตอนนี้ในยุโรปนะกำลังกลับมาหนัก ในขณะที่รูธ กินส์เบิร์กนะครับผู้พิพากษาศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงแกร่งนักต่อสู้เพื่อสิทธิความเท่าเทียมของสตรีได้เสียชีวิตแล้วด้วยวัย 87 ปี นะครับหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งตับ นะครับศาลฎีกา <coughs> สหรัฐอเมริกาแถลงว่าเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน ที่ระยะลุกลามแพร่กระจาย เธอเสียชีวิตที่บ้านพักในกรุงวอชิงตันดีซีและอยู่พร้อมหน้ากับสมาชิกครอบครัว ในวาระสุดท้าย เห็นไหมฮะคนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิตหลังวันที่ 12 เสียชีวิตเยอะเลยไม่ใช่รายเดียวนะ มาเป็นเบือเลยทีเดียว ในขณะที่สื่อนอกรายงานมีการเปิดโปงรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาและบริษัทเอกชนล็อบบี้ บริษัทไทยถอนแบน ไกลโฟเซต นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการ เผยแพร่รายงานพิเศษตีแผ่เบื้องหลังเจ้าที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกา และบริษัทเอกชน พยายามที่จะทำการล็อบบี้อย่างหนัก ให้รัฐบาลไทยถอนคำแบน สารเคมีนะครับวัชพืช โก โบเซตนะครับเมื่อปีที่แล้ว นะครับเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเผยแพร่รายงานพิเศษ นะครับเปิดเผยเบื้องหลังของบริษัทไบเออร์ผู้ผลิตสารเคมีผลิตภัณฑ์รายหนึ่งของโลกนะครับร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ขวางคำสั่งแบน โกโฟเซตนะครับของไทย และปีที่แล้วทางการไทยก็สั่งระงับการแบนโกโฟเซตทำให้เกษตรกรไทย ไปเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านี้คำสั่งก็มีผลบังคับใช้ในเดือนธันวาคม 2562 ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนตุลาคมเพิ่งมีคำสั่งห้ามใช้ เพราะมีความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบเรื่องสารเคมีต่อสุขภาพของมนุษย์นะครับรายงานอ้างอิงถึง200หน้า นะครับและมีอีเมลฉบับหนึ่งตอบโต้กันโดยตรงระหว่างเจ้าที่สหรัฐอเมริกาและผู้แทนของไบเออร์ระบุว่าเมื่อปีที่แล้วไบเออร์กับรัฐบาลสหรัฐอเมริการ่วมมือกันอย่างใกล้ชิด โน้มน้าวให้รัฐบาลไทยถอนคำสั่งนะครับให้โกโบเซตนะครับสารเคมีหลักนะครับผลิตภัณฑ์ราวอัพของบริษัทไบเออร์โดยเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกา ได้ความช่วยเหลือ บริษัทของเอกชนไบเออร์เข้าถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและ นายกรัฐมนตรีของไทย รอยเตอร์ระบุว่าเอกสารนี้ได้รับมาจากศูนย์ ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับชีววิทยาในเมือง ทูซอน รัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกาซึ่งคัดค้านการใช้สารเคมีของเกษตรกร นะครับระหว่างเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นข้อมูลทางการตอบโต้กันทั้งสองฝ่ายเพื่อรับรองเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เรื่องของข้อมูลตอบโต้ระหว่างเจ้าที่รัฐบาลผู้รับผิดชอบด้านการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับนายจิมทราวิสนะฮะผู้บริหาร ฝ่ายกิจการรัฐระหว่างประเทศของบริษัทไบเออร์เมื่อปี 2562 นอกจากนี้รอยเตอร์ระบุว่าแม้จะไม่สามารถชี้ได้ถึงเหตุผลในการถอนคำสั่งแบน หรืออิทธิพลในการโน้มน้าวในครั้งนี้แต่ก็มีการยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือกัน กรณีไทยจะสั่งห้ามใช้สารเคมีนะศัตรูพืชที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสาร โกโปเซตนะครับขณะที่เอกสารฉบับนี้ยังเป็นบทสนทนาตอนหนึ่งพาดพิงถึงมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลักดันแบนสารเคมี จำกัดศัตรูพืชทำให้นายจิมทราวิสมีคำแนะนำให้เจ้าที่สหรัฐว่า จะเป็นผลดีหากทราบว่าอะไรจะเป็นแรงจูงใจให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผลักดันระงับการใช้สารเคมีและยังอยากให้เจ้าที่ช่วยเชื่อมโยงถึงตัวนายกรัฐมนตรีเพื่อพูดคุยเจรจาทบทวนแผนระงับการใช้สารเคมี ขณะที่เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานายเท็ด แมคคินนีผู้ช่วยรัฐมนตรีด้านการค้าและกิจการเกษตรระหว่างประเทศระหว่างสหรัฐอเมริกาส่งหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ขอให้ระงับการแบนสารเคมีในขณะที่นายกรัฐมนตรีปฏิเสธหลายครั้ง ที่จะตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะต้องยอมรับนะฮะทำไมสหรัฐไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องสารเคมีที่เป็นพิษ นะครับเป็นยาฆ่าหญ้าที่ไม่ควรมาใช้ในประเทศไทยจริงๆสาเหตุก็เกิดมาจาก บริษัทดังกล่าวเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของทรัมป์นะครับแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดทรัมป์ทำให้มีความพยายามที่จะทำการเจรจาให้สารเคมีซึ่งเป็นสารพิษนี้นะครับมาทำการจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งจนถึงขณะนี้ประเทศไทยยังคงระงับอยู่นะครับในขณะที่ไบเดนเตือน อย่าเชื่อทรัมป์นะครับเรื่องของวัคซีน นะครับโจไบเดนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับตัวแทนของเดโมแครตขึ้นเวทีประชุมหาเสียงนะครับ ทางการเมืองแบบชาวเฮอร์ town hall นะฮะชื่อเปิดผู้สมัครตอบซักถามของผู้ชมโดยตรงที่เมืองซูริก รัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเมื่อ 17 นาฬิกา ด้วยการระบาดของโควิด -19 สำนักข่าว CNN ในฐานะผู้จัดจึงจัดในรูปแบบของ Drive In นะครับ Town Hall นะครับผู้เข้าร่วมอยู่แต่ในลานจอดรถด้านนอกห้องประชุมตามมาตรฐานการเว้นระยะห่างทางสังคม โดยโจไบเดน ได้พูดหาเสียงและตอบข้อซักถามผ่านระบบออนไลน์แทนไบเดนใช้เวลาส่วนใหญ่ของการประชุมดังกล่าวโจมตี การรับมือการแพร่ระบาดโควิด -19 ของทรัมป์ นะครับผู้หวังรักษาเก้าอี้เป็นนายกเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่ 2 เตือนชาวอเมริกันอย่าเชื่อคำพูดของประธานาธิบดี นะครับกรณีทรัมป์กล่าวหาว่าวัคซีนโควิด -19 อาจเชื่อมโยงนะครับ อาจมีการพร้อมใช้ในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเป็นแนวคิดที่ไม่สมเหตุสมผล และว่าทรัมป์ได้ยอมรับว่าจงใจมองข้ามอันตรายของไวรัสระหว่างให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวรายหนึ่งนะครับบ่งบอกว่าทรัมป์รู้ดีแต่ไม่น่าทำอะไร ถือว่าใกล้เคียงกับการก่ออาชญากรรมแต่เรื่องนี้ทรัมป์อ้างว่าเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้อื่นเกิดความตระหนกนะก็วัคซีนโควิด -19 กลับกลายเป็นประเด็นในการหาเสียง ในสหรัฐอเมริกาอย่างที่ผมเคยสังเคราะห์ไว้ว่าจะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคงชัดเจนนะครับ ในขณะที่อิสราเอลล็อกดาวน์รอบที่ 2 หลังเปิดประเทศกระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอิสราเอลจะเข้าสู่การล็อกดาวน์ทั่วประเทศครั้งที่ 2 ระหว่างเริ่มต้นเทศกาลวันหยุดของ ยาวของชาวยิวส่งผลทำให้ประชาชนต้องอยู่บ้านท่ามกลางการ เพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ครั้งใหม่นี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์นะโควิดกำลังระบาด สหรัฐอเมริกาผวา super spreader นะครับแพร่เชื้อโควิดในงานแต่งงานตายไปแล้ว 7 ศพติดเชื้อ 177 ราย พิธีงานวิวาห์ในชุมชนแห่งหนึ่งใน รัฐ เมนนะฮะกลายเป็น super spreader นะครับอีเวนต์หลังจากผู้เข้าร่วมติดโควิด -19 ระนาวถึง 177 ราย เสียชีวิตไปทั้งหมด 7 ราย เหตุการณ์นี้ได้กระพือความหวาดกลัวแก่ผู้คนในรัฐ นะฮะทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาซึ่ง ต่างหวังว่าการแพร่ระบาดนะครับขั้นเลวร้ายของไวรัสโควิด -19 ใหม่นะคงจะผ่านไปแล้วตอนนี้ก็ หนักขึ้นนะพิธีดังกล่าวก็ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมงาน 65 คน ซึ่งถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งห้ามทำกิจกรรม เกิน 50 คน โดยหลังจากพิธีเสร็จสิ้นในโบสถ์แล้วคู่บ่าวสาวได้จัด งานเลี้ยงที่โรงแรมบิ๊ก มูนอินในสถานที่ทั้งสองแห่งอยู่ใกล้กับเมืองมิลลิน็อกเกตนะครับซึ่งมีประชากรประมาณ 4,000 คน อีก 10 วันต่อมาปรากฏว่าผู้ที่ร่วมงานแต่งงาน ติดเชื้อโควิด -19 เป็นบวก 20 รายทำให้ศูนย์ควบคุมป้องกันโรคนะครับประจำรัฐเมนต้องปิดการสอบสวนเปิดการสอบสวนนะเป็นการด่วนสุดท้ายก็ตายไปถึง 7 ราย นะฮะติดเชื้อกัน 117 ราย ในขณะที่ นะครับ สถานการณ์นะครับตอนนี้ต้องยอมรับนะฮะเรื่องของทรัมป์กับ TikTok เนี่ยทรัมป์สั่งห้ามดาวน์โหลด TikTok WeChat นะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ นะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกามีคำสั่งห้ามดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน WeChat TikTok โดยจะมีผลตั้งแต่ 20 กันยายนเป็นต้นไปนะครับโดยอ้างว่าแอปพลิเคชันสัญชาติจีนดังกล่าวเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาตินะครับคำสั่งของสหรัฐอเมริกาประกาศ นะครับยังไม่ได้เป็นการแบนอย่างครอบคลุมเลยทีเดียวโดยเฉพาะ TikTok เนื่องจากจะทำให้ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่หรือแอปพลิเคชันได้เท่านั้นถือว่าเป็นการผ่อนผันนะครับให้ไบเดน บริษัทแม่สัญชาติจีนนะครับของ TikTok ได้มีเวลาหายใจหายคอ นะครับเพื่อดันข้อตกลงทางการค้าระหว่าง TikTok ในอเมริกาต่อไป WeChat เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้บริการส่งข้อความหรือเครือข่ายสังคมออนไลน์ นะครับชำระการจ่ายเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์จะเผชิญข้อจำกัดรุนแรงกว่านะครับในขณะที่ผู้ใช้ TikTok ในอเมริกันยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับจนกว่าจะถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนซึ่งคำสั่งแบนธุรกรรมทางการเงินนะครับธุรกรรมเทคนิค บางอย่างจะเริ่มมีผลบังคับใช้อย่างจริงจังกระทรวงพาณิชย์ของจีนก็ออกมาประกาศคัดค้านแนว แนวนี้และเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาหยุดพฤติกรรมข่มขู่นะครับและการกระทำที่ไม่ถูกต้องระหว่างการสัมภาษณ์ผู้นำสหรัฐอเมริกาไม่ได้เอ่ยชื่อชัดเจนว่า นะฮะเขาสนับสนุนการดีลกันระหว่าง TikTok หรือไม่แต่บอกว่าเรื่องนี้อาจจะดำเนินการให้แล้วเสร็จอย่างรวดเร็ว นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกายืนยันกับ Fox Business ว่าแอปพลิเคชัน TikTok นะครับแบบ เบสิกจะยังคงใช้งานได้ไปจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน ทั้งนี้คำสั่งห้ามดาวน์โหลดอาจถูกทรัมป์สั่งยกเลิกก่อนจะมีผลบังคับใช้ก็ได้ ระหว่างนี้ไบเดน นะครับและ Oracle นะครับสามารถบรรลุข้อตกลง เกี่ยวกับการตอบสนองนะครับข้อกังวลต่างๆของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับความปลอดภัยผู้ใช้ ในขณะที่รัฐบาลของทรัมป์พยายามจำกัดสิ่งที่เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันจีนที่ไม่น่าไว้วางใจให้หมดไปจากเครือข่ายดิจิทัลในสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างปักกิ่งนะครับในสงครามทางการค้ากับสหรัฐอเมริกาปัญหาสิทธิมนุษยชนรวมไปถึงการช่วงชิงความเป็นหนึ่งในด้านเทคโนโลยีนะครับระหว่าง2มหาอำนาจซึ่งกำลังหนักอยู่ในขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั้งสองฝ่าย นะครับ จัดว่ารุนแรงฮะหนักหน่วงนะสหรัฐก็ไม่ยอม จีนก็ หนัก นะครับจัดหนักเลยทีเดียวในขณะที่เชื้อหลุดจากโรงงานฮะผลิตยาในจีนทำคน โรคแบคทีเรียติดโรคแบคทีเรียหลายพันคนสำนักข่าว AFP รายงานว่าประชาชนหลายพันคนในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน นะครับได้มีการทดสอบพบโรคแบคทีเรียชนิดหนึ่งหลังการรั่วไหลของโรงงานชีว เภสัชภัณฑ์นะครับผลิตวัคซีนสัตว์ของรัฐแห่งนี้เมื่อปีที่แล้ว นะครับในขณะที่อาเบะเยือนศาลเจ้า กุสุนิครั้งแรกในรอบ7ปีนะครับหลังจากที่มีการสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นนะครับเดินทางไปยังสักการะนะครับ เจ้ายาสุนุกินะฮะในกรุงโตเกียวซึ่งนับเป็นการเยือนด้วยตัวเองในรอบ7ปีหลังจากที่งดเว้นตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2013 เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกับจีน แล้วก็เกาหลีใต้ นะครับในขณะที่สสอินเดียลั่นนะอาบโคลนเป่าสัง ช่วยป้องกันโควิด สุดท้ายก็ติดเชื้อ <laughs> เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น นะครับระหว่างที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังคิดวิธีการเอาชนะโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่คนทั่วไปก็ยังไม่หยุด สรรหาวิธีแปลกๆฮะป้องกันโควิด -19 ส่วนจะได้ผลหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดนักการเมืองแดนพรตะ นะครับเสนอไอเดียว่าแช่โคลนเป่าสัง นะครับช่วยกระตุ้นร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันได้ นะครับสุดท้ายเขาก็ติดโควิด -19 ภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงสิ่งแรกนะครับเรื่องสารเคมี <coughs> ตอนนี้ก็ปรากฏว่า อย่างที่ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนเชิงสังเคราะห์ไว้นะครับว่าสารเคมีเนี่ย มันเกี่ยวข้อง กับคนใกล้ชิดของทรัมป์นะฮะตอนนี้การที่รอยเตอร์เขาเอามาทำการเปิดเผยเปิดโปงเรื่องนี้ก็คงชัดเจนนะฮะว่ามีความพยายามจากสหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะทำการเจรจาต่อรองนะครับเพื่อไม่ให้มีการแบนสารเคมีโดยเฉพาะสารเคมี3ชนิดที่เกี่ยวข้องกับยาฆ่าหญ้านะครับสารเคมีเหล่านั้นก็เป็นสารพิษฮะซึ่งจะส่งผลกระทบ ทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับเรื่องของมะเร็ง นะครับซึ่งเป็นสารตกค้างแล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะล้างออกจากผลไม้พืชผัก นะครับหญ้าได้ซึ่งเป็นยาฆ่าหญ้า นะครับการที่บริษัทนั้นมีการเคลื่อนไหวก็เกิดมาจากเขาใกล้ชิดกับทรัมป์ก็พยายามบีบไทยนะฮะเพื่อที่จะให้ต่อไปให้ดำเนินการต่อไป นะครับไม่ให้มีการแบนเพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์เดือนปีหนึ่งเนี่ยเขาได้เงินจากไทยไปก็เป็นหมื่นล้านบาท เกษตรกรต้องซื้อเพราะเกษตรกรมันดีกว่าไปนั่งถัง นะครับก็ใช้วิธีการซื้อสารเคมีนั่นแหละซึ่งมีสารเคมี3ชนิด นะครับ ที่ปรากฏว่า ใช้เป็นยาฆ่าหญ้านะคงเห็นชัดเจนนะวันนี้ผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์มันเกี่ยวข้องกับทรัมป์เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกาตอนนี้การเปิดโปงก็คงเห็นชัด นะครับเรื่องของวัคซีนผมเคยเรียนท่านผู้ชมมาเรียนหุ้นส่วนนะฮะเรื่องของไวรัสโควิด -19 จะเป็นเครื่องมือในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีตอนนี้ในเชิงสังเคราะห์ผมบอกแล้วใกล้ๆเลือกตั้งอาจจะเห็นชัดว่าใครเกี่ยวข้องกับวัคซีนใครเกี่ยวข้องกับโควิด -19 ตอนนี้ก็ ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับเรื่องของ TikTok เรื่องของ WeChat นะฮะสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์เนี่ยใช้หลักที่ชื่อว่าชาตินิยม โดยมีวาทกรรมที่ชื่อ American First นะฮะเปิด3ยุทธการนะสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเขายังยึดหลักนี้อยู่ นะครับตอนนี้กำลังซัดกันไปมาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานะครับยิ่งซัดกันแบบนี้คะแนนนิยมของทรัมป์เริ่มดีขึ้นนะฮะตามลำดับตอนนี้กำลังสูสีกับโจไบเดน นะครับสิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกยังคงตกต่ำยังคงไม่ดีแหละนะยังคงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าวัคซีนจะออกมาโควิด -19 จะหายไปช้าไวอยู่ที่วัคซีนนะฮะแล้วก็อยู่ที่การกำหนดเกมของมหาอำนาจนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานนี้ก็มีภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกา